ผมมีเวลาอีกประมาณ 6-7 นาที ขอถามเรื่องส่วนตัวคุณอภิสิทธิ์ท้ายรายการเช่นเดิมได้ไหมครับ เพราะว่าตอนผมไม่อยู่ต่างประเทศก็พยายามเฝ้าดูว่ามีใครถามบ้างหรือเปล่า
คุณวิทยเยนถามมั้งคราวที่แล้วรู้สึก
แต่ว่า ก่อนหน้านั้นไม่ได้ถามใช่ไหมครับ คุณอภิสิทธิ์
ไม่ทราบว่าเป็นกติกาไปแล้วไงฮะ
ผมคิดว่าผู้ชมสนใจ
ไม่ได้
ผมสังเกตดูคุณอภิสิทธิ์เป็นคนอ่านหนังสือไว เวลาผมส่งอะไรให้อ่าน หรือว่าเห็นคุณอภิสิทธิ์เวลาอ่านอะไรเนี่ย มองปลาด ไม่นานก็สามารถจะจับประเด็นได้ คุณอภิสิทธิ์ใช้วิธีอ่านยังไง เพราะว่าบางคนก็ต้องอ่านนานมากเลยกว่าจะเข้าใจได้
เหมือนกับที่เคย คุยกันก่อนอาจารย์จะไปอังกฤษมั้งครับ คือหลักสำคัญที่ผมใช้ก็คือเราต้องดู โครงร่างสำคัญก่อน นะฮะทีนี้เอกสารบางอย่างเนี่ยอาจจะด้วยประสบการณ์ นะยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นเอกสารที่ทำมาในรูปแบบของราชการเนี่ย เราพอจะรู้แล้ว ว่าลำ
มันขึ้นต้น
ดับเขาก็จะต้องเป็นการเท้าความนะฮะความเป็นมานะฮะ เหตุผลปัจจัยพิจารณาแล้วก็ข้อสรุปข้อเสนอ นะฮะบางทีเนี่ย ถ้าเกิดเราพยายามเริ่มอ่านทีละตัวไล่ไปเรื่อยเนี่ยแล้วมันยาวมากๆเนี่ยเราจะเริ่มงงๆแล้วเอ๊ะตรงนั้นตรงนี้ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเอกสารมารูปแบบนี้ ผมก็อาจจะพลิกดูก่อนว่า เขากำลังจะเสนออะไรจากหัวกระท้ายก่อน
ตอนท้าย
นะฮะหัวกระท้ายก่อนแล้วค่อยมาดูว่าโอเคเขาลำดับ สมมุติเขาลำดับความเป็นมาหลายเรื่องเนี่ยความเป็นมาเนี่ยเราอาจจะรู้อยู่แล้วเราก็ไม่ต้องเราก็มาดูเหตุผลที่เขาให้ นะฮะหรือว่าข้อเสนอของฝ่ายต่างๆที่มาประกอบการพิจารณาหรือข้อมูลที่มาประกอบการพิจารณาอย่างนี้เป็นต้น นะครับแล้วก็ค่อยเจาะลงไปถ้าเช่น บางแง่มุมที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเราก็ค่อยไปดูในรายละเอียดว่าเป็นอย่างไรถ้าเอาความเร็วก่อนนะครับ
ครับ
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ย พอเราจับ เรื่องหลักๆได้แล้วเนี่ยเราก็ค่อยไปอ่าน
ในส่วนที่คิดว่าเป็นส่วนสำคัญ
ในส่วนที่คิด ในส่วนคือจะอ่านทั้งหมดก็ได้แต่ว่าขอให้เราเห็นภาพก่อนว่าทั้งหมดนี่มัน เป็นเรื่องอะไร
เทคนิคนี้เป็นวิธีการที่คุณอภิสิทธิ์เรียนหนังสือก็ใช้เทคนิคนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ ผมก็ตอนเรียนหนังสือเนี่ยก็ แล้วก็สอนหนังสือด้วยนะก็จะพยายามเน้นว่าต้องทำความเข้าใจกับประเด็นหลักเสียก่อน
ครับ
นะครับการไปไล่พยายามอ่านพยายามเก็บทุกรายละเอียดเนี่ย
อ่านทีละบรรทัด
มันบางทีเราหลงทาง
ตกลงหนังสือเล่มหนึ่งเนี่ยถ้าอ่านทีละบรรทัดเนี่ยจะเบื่อและใช้เวลานานมาก
คือ แล้วแต่ประเภทหนังสือนะ
ครับ
แล้วแต่ประเภทหนังสือ
<laughs>
นะฮะแล้วก็ สิ่งที่พูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้อ่านข้ามนะ เพียงแต่ว่า ถ้าต้องการที่จะทำความเข้าใจเนี่ยเหมือนกับหนังสือที่ดีเนี่ยอาจารย์ บทแรกบทนำเนี่ยเขาจะต้องบอกก่อน ว่าหนังสือเล่มนี้ต้องการจะสื่ออะไรและในแต่ละบทเนี่ยประกอบเป็นชิ้นส่วนที่เป็นภาพต่อ อย่างไร
อืม
ถ้าเราอ่านแบบนี้เราก็จะเข้าใจว่าเรากำลังจะดูภาพนี้นะ และตรงนี้มันเป็นส่วนนี้ของภาพ แต่ถ้าเราไป พยายามพินิจพิจารณาภาพไอ้ชิ้นส่วนทีละชิ้นส่วนเนี่ย บางทีเราจะงงแล้วก็จะหลงทาง นะแต่ว่าผมไม่สนับสนุนให้ว่าอะไรก็อ่านข้ามแล้วไปดูงั้นนะว่าต้องย้อนกลับมาดูแล้วก็ อาจารย์ก็จะเห็นแหละแต่ละประเด็นเนี่ยสมมุติมีการอ้างอิงสมมุติกฎหมายเนี่ยผมก็ต้องไปค้นตัวกฎหมายเลย
อืม
นะฮะไม่ใช่ว่า เขาบอกว่าพรบนี้มาตรานี้ว่าอย่างนี้แล้วก็ เราก็เชื่อตามนั้นเราก็ต้องไปดูอีกที
ฟังคุณอภิสิทธิ์ถ้าจะดูองค์ประกอบเพื่อเข้าใจภาพรวมเสียก่อน ถ้าเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่จะอ่านเนี่ยก็ควรจะดูสารบัญ
ครับ
ดูคำนำดูสารบัญเสียก่อน
ครับ
ให้รู้ว่าเล่มนั้นเนี่ยมันบอกอะไรกับเรา
ครับ
และอะไรจะอยู่ในบท1บท2บท3บท
ครับ
4และจึงค่อยๆพลิก
ครับ
และค่อยกลับมาเจาะในบทหรือในส่วนที่เราต้องการรายละเอียด
ใช่ครับ เดี๋ยวนี้มันก็มี <laughs> เรื่อง เล่าให้อาจารย์ฟังกันหน่อยเดี๋ยวนี้ผมอ่านหนังสือเนี่ยส่วนใหญ่ผมอ่าน ในแท็บเล็ต นะครับเป็นอีบุ๊ก
อ่าฮะ
ใช้ Kindle นะครับ หนังสือเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ผมก็ต้องยอมรับว่าไปร้านหนังสือน้อยลงเพราะว่าผมก็ดูจาก แคตตาล็อกตรงนี้ทีนี้ Kindle เนี่ยมันมีอย่างหนึ่งก็คือว่าอาจารย์สนใจหนังสืออะไรเนี่ยเขาให้ดาวน์โหลด sample คือตัวอย่างมาได้ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นบทแรก
อืมอืม
ไอ้ตัวเนี้ยช่วยมากเลยครับเพราะว่าพอดูบทแรกปั๊บเนี่ยหนังสือที่ดีเนี่ยมีอาจารย์บอกมีสารบัญเสร็จในไอ้บทแรกซึ่งเป็นบทนำ introduction เนี่ยเขามักจะเขียนเลยบอกว่าเขาเขียนหนังสือเล่มนี้เพื่อจะบอกอะไรและบทที่1จะว่าด้วยเรื่องนี้บทที่2ว่าด้วยเรื่องบทที่3เราก็ตัดสินใจได้ว่าจะซื้อหนังสือเล่มนี้ไหม
อืม หรือว่าบอกข้อสรุปซะก่อนเลย
ใช่
และจึงค่อยมาดูว่าเขาพิสูจน์ยังไงถึงจะได้ข้อสรุปอย่างนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
กลับมาถึงหนังสือราชการ คุณอภิสิทธิ์กลัวไหมว่าตอนที่เป็นนายกรัฐมนตรี ข้าราชการเขาเก่งมากในการทำหนังสือเท่าที่ผม พอจะจับได้ผมก็ไม่ได้เคยเข้าไปอยู่ในวงในเท่าไหร่ แต่ว่าพอเวลาเขาจะให้นายกรัฐมนตรีหรือผู้ตัดสินใจจะตัดสินใจอะไร เขาจะให้ทางเลือก3ทางหรือ4ทาง และเขาก็จะเอาไอ้สิ่งที่เขาอยากให้ตัดสินใจไว้ตรงกลางๆ เขาก็จะเขียนให้มันทางเลือกทางอื่นให้มันหวือไปเลย คือแบบซ้ายสุดแบบขวาสุด
คือถ้า ทำอย่างนี้แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าทำอย่างนี้ก็จะเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้น
อ่า อ่า เขาไม่ต้องบอกเพราะฉะนั้นด้วยแต่ว่า1 2 3เนี่ยเขาจะเอาไอ้ตัวที่เขาอยากจะให้เกิดตรงกลางๆแล้วเขาเอา1กับ3เนี่ยให้มันหวือหวาไปเลย
คือเราอย่าไปต่อว่าเขานะอาจารย์มันเป็นธรรมดานะครับ เวลาเราอยากจะนำเสนออะไรเนี่ย นะฮะเราก็ต้องพยายามเน้นไอ้ข้อดีในสิ่งที่เราเสนออันนี้มันเป็นธรรมชาติ
แต่แฟร์ไหมครับ
แฟร์ไหมผมก็ต้อง
กับผู้ตัดสินใจแฟร์ไหมครับ
คือผมก็ต้องบอกว่าทางข้าราชการหรือหน่วยงานราชการเขาเนี่ยที่เขามี ความเห็นเนี่ย ก็คงจะไปบอกว่าเป็นเรื่องอคติไม่ได้เขาก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องวิชาชีพของเขาเหมือนกันเขาคงไม่ใช่แค่เป็นเหมือนกับบุรุษไปรษณีย์ที่จะมาบอกว่ามีคนเสนออย่างนี้นะแล้วก็มีคนเสนออย่างนี้นะแล้วก็มีคนเสนออย่างนี้นะเขาก็ต้องให้ความเห็นว่า ในวิชาชีพเขาเนี่ยเขาคิดว่ามันเป็นอย่างไร สิ่งที่จะไม่เป็นธรรมก็คือถ้าเขาปกปิด เหตุผลหรือข้อเท็จจริงบางอย่างซึ่งควรจะนำมาใช้ประกอบการพิจารณา
หรือถ้าเขาทำให้มันเวอร์เกินไปในข้อ1และข้อ 3
หรือบิดเบือนข้อเท็จจริงนะครับต้องพูดโดยรวมนะครับว่าผมไม่ได้มองผมมองว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีลักษณะอย่างนั้นหรอกครับ แต่ว่าอาจจะมีบางกรณี บ้างนะที่เกิดแบบนั้นแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าคนอ่านและคนตัดสินใจเนี่ย ก็ต้องพยายามที่จะคิดว่าเอ๊ะมันตกหล่น แง่มุมไหนอย่างไร และความดีของรัฐบาลในวิถีทางประชาธิปไตยก็คือส่วนใหญ่เนี่ย เราจะได้แง่มุมจากประชาชนที่ไม่ตรงกับราชการ
อืม
อยู่แล้วนะครับถ้าเป็นเรื่องซึ่งมันอยู่ในความสนใจก็จะมีคนพูดเนี่ยกระทรวงนี้เขากำลังจะเสนออย่างนี้นะท่านช่วยดูหน่อยนะพวกผมจะแย่เพราะมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราก็จะพอรู้ มันก็จะทำให้เราสามารถที่จะพิจารณาทุกอย่างได้อย่าง รอบด้านมากขึ้นผมถึงพูดอย่างหนึ่งนะอาจารย์ไหนๆพูดแล้วยุคนี้ ผมบอกว่า PowerPoint เนี่ยอันตราย
เป็นไงครับ
อันตรายสำหรับ คนดู
อืม
เป็นสวรรค์สำหรับคนนำเสนอ
อืม
นะครับเพราะว่า PowerPoint เนี่ยมันเป็นวิธีการที่อาจารย์สร้างกรอบให้คนคิดตาม
อืม
เขานำเสนอเรื่องนี้เขาจะบอกเลยว่าไปอย่างนี้นะ1 2 3นะเราก็จะไล่เสร็จแล้วเขาก็จะไปทีละอันใช่ไหม1อย่างนี้2นี้เราก็จะคิดตามบางทีเนี่ย ไอ้ประเด็นใหญ่ก็คือว่าเฮ้ยทำไมข้อ4มันไม่มีอ่ะ
อืม
แต่ว่าพอเราดู PowerPoint มันเพลินไง
เพราะเขาเปลี่ยนละ
พอเขาเริ่มมาเป็น1 2 3ปั๊บเราก็เอาละเตรียมดูแล้ว1จะเป็นอย่างนี้นะ2จะเป็นอย่างนี้3จะเป็นอย่างนี้ ผมก็เลยพูดเสมอว่า PowerPoint เนี่ยดีสำหรับคนเสนอนะ แต่คนดูเนี่ย ต้องพยายามดึงตัวเองออกมาเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไม เริ่มอย่างนี้ทำไมถึงต้องเรียงแบบนี้
คุณอภิสิทธิ์พูดอันนี้ก็เทียบกันได้กับการดูทีวี ดูฟังวิทยุกับอ่านหนังสือ อ่านหนังสือเนี่ยมีโอกาสที่เป็นอิสระในการคิดในการหยุด
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
แล้วในการเถียงกันหนังสือแต่ดูทีวีเนี่ยมันจะไล่ไปเรื่อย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 
ผมถึง ช่วงที่ทำงานในรัฐบาลเนี่ยถึงรณรงค์เรื่องการอ่าน หนังสือเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อืม
เพราะว่าผมก็บอกว่าถ้าเรามองว่าการอ่านหนังสือเนี่ยเป็นเพียงการได้ข้อมูลเนี่ยมันไม่ใช่ นะครับเพราะว่าข้อมูลเนี่ยอย่างที่อาจารย์พูดเนี่ยเราจะดูสารคดีก็ได้เราจะฟังคนเล่าก็ได้แต่การได้ข้อมูลจากการอ่านเนี่ย ถ้าเราอ่านหนังสือเป็นเนี่ยนะมันฝึกทั้งเรื่องสมาธิ มันฝึกให้เราหยุดคิดฉุกคิดมันฝึกให้เราบางทีกลับไปทบทวนเอ๊ะ เมื่อ 2-3 หน้าที่แล้วมันเป็นอย่างนี้ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้มันช่วยทักษะในเรื่องของการวิเคราะห์และการไตร่ตรองดังนั้นเนี่ยการอ่านเนี่ยยังคงเป็น ทักษะและเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญมาก
มันช่วยให้เราไม่พูดผิดพูดถูกด้วยไหมครับ
การ อ่านนี่ช่วยเรื่องภาษาเยอะนะครับผมพูดได้เพราะว่าเหตุซึ่ง ผมไม่ลืมภาษาไทย ทั้งที่ไปต่างประเทศตั้งแต่อายุ 11-12 อยู่โรงเรียนประจำเนี่ยก็เพราะว่า คือคุณพ่อคุณแม่บอกตั้งแต่ต้นว่าต้องอ่านภาษาไทยเยอะๆเพราะพออ่านภาษาไทยเยอะๆแล้วก็จะมีความคุ้นเคยกับคำศัพท์โครงสร้างการเรียบเรียง นะครับสำนวนต่างๆ ก็ช่วยได้มากนะสิ่งหนึ่งซึ่งผมก็กังวลอยู่ตอนนี้ก็คือว่าการอ่าน จากกระดาษ กับการอ่านที่จอเนี่ยอย่างเมื่อกี้ผมก็เพิ่งบอกอาจารย์ว่าเดี๋ยวนี้ผมก็อ่านจากจอมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ
ก็กลัวเหมือนกันนะตัวเองรู้ว่าเวลาอ่านจากจอเนี่ย สมาธิมันจะไม่เหมือนกับ อ่านจากกระดาษ
อืม
นะครับโดยเฉพาะถ้าเวลาเราอ่านพวกข่าวพวกอะไรเนี่ย นะครับนิ้วเราจะเลื่อนแล้ว เราอยากจะไปเร็วกว่าซึ่งบางทีทำให้ตกเนื้อหาสาระสำคัญ
ผมสังเกตดูคุณอภิสิทธิ์เวลาผมสัมภาษณ์หรือพูด ในที่สาธารณะก็ตามไม่ค่อยหลุดภาษาอังกฤษ เป็นภาษาไทยเกือบทั้งหมด ยกเว้นบางคำที่จำเป็นจริงๆที่จะต้องใช้ภาษาอังกฤษทับศัพท์ แต่ทำไมคนไทยใช้นิยมเดี๋ยวนี้ใช้นิยมพูดไปภาษาอังกฤษคำหนึ่งนั่นเป็นวิธีเรียนรู้ ของการที่จะเป็นอาเซียน ของการที่จะเป็นอินเตอร์เลยต้องมีภาษาอังกฤษแทรกอยู่เรื่อยๆเท่ดี
ผมบอกอย่างนี้นะครับว่าหนึ่งต้องแสดงความเห็นใจก่อน ไอการที่จะไม่ใช้ภาษาอังกฤษไม่ทับศัพท์เลยนับวันนี้ยากขึ้นจริงๆนะครับเพราะว่ามันมีศัพท์เทคนิคมันมีปรากฏการณ์สิ่งใหม่ๆที่เข้ามาซึ่งบางทีเนี่ยเราพูดง่ายๆคือบัญญัติภาษาไทยกันไม่ทัน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าประเด็นนี้ก็จะเป็นปัญหามากขึ้น แต่ว่าถามว่า ไอการใช้ภาษาไทยปนภาษาอังกฤษเนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ ในเชิงภาษาก่อน แต่ละภาษาในโครงสร้างไม่เหมือนกัน สะท้อนความคิดที่ไม่เหมือนกัน นะผมมีความรู้สึกมาตลอดว่าภาษาไทยเนี่ย ถ้าเทียบกับภาษาอังกฤษนะ ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่กระชับ ใช้แล้วเนี่ยมันประเด็นต่างๆเนี่ยมันจะชัดเจนมาก แต่ว่าภาษาไทยเนี่ยจะสะท้อนความหลากหลาย ของ
มันดิ้นได้ใช่ไหมครับ
ความละเอียดอ่อนในรายละเอียดหลายอย่างเนี่ยได้มากกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมถือว่าภาษาไทยเป็นภาษาแรกของผมก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าสังเกตดูสิครับเวลาเขาให้อาจารย์แปลภาษาอังกฤษ หนึ่งหน้ากระดาษเนี่ย ส่วนใหญ่แปลเป็นภาษาไทยแล้วยังไงก็ต้องเกิน
อืม
หนึ่งหน้ากระดาษ
ใช่ใช่
นะครับโครงสร้างภาษาไม่เหมือนกันเนี่ย ผมจะดูอย่างหนึ่งนะคนที่ใช้ภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย เอามาผสมกันแล้วเนี่ย ใช้คำว่าอะไรไวยากรณ์มันไปได้ไหม เช่นเอาคำกริยามาพูดเหมือนเป็นนามเอาคำนามมาพูดเหมือนเป็น
อืมอืม
<laughs> การขยายอะไรต่างๆเนี่ยถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าไม่ใช่หรอกคุณก็ไปหยิบคำที่มัน เป็นที่นิยมอยู่แล้วก็อาจจะกลัวว่าคนไม่รู้ว่าทันสมัยมั้งก็เอามาพูด
เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะพูดภาษาอังกฤษก็พูดภาษาอังกฤษถ้าอยากจะพูดภาษาไทยก็พูดภาษาไทย
อะไรก็พูดภาษาไทยถ้าจะจำเป็นต้องทับศัพท์เนี่ยผมก็จะพอฟังออกนะ
ครับ
ว่าคนที่ทับศัพท์แล้วเนี่ยเข้าใจศัพท์จริงๆเพราะเอามาเรียงกับภาษาไทยแล้วมันไปได้
มันไปได้
ก็ยังยอมรับได้อยู่
เสียดายมีเวลาเท่านี้จริงๆแล้วตั้งใจจะถามด้วยว่าตอนเป็นนายกรัฐมนตรีได้ อ่านข้อสรุปของการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือเปล่าเพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์ในอดีต ประชุมแล้วนายกไม่ได้อ่าน แล้วข้อสรุปของคณะรัฐมนตรีออกไปอีกเรื่องหนึ่ง คราวหน้าจะต้องมาถามเรื่องส่วนตัวทำนองอย่างนี้ในการบริหารราชการแผ่นดินนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ ท่านผู้ชมครับพบกับต้องถามได้ใหม่ทุกวันจันทร์ครับสวัสดีครับ